ต่อครับคู่ชิงแชมป์
นี่ก็ต้องตีเสมอได้ครับสั่งฟ้าเอาแล้วครับแหมมีหมัดสั่งฟ้าเองก็จะต่อยตามเกมมากไปก็ไม่ดีครับนี่ครับต้องมีฮึดมีฮึดเอา ได้แลกกันแล้วครับยก2
ตากรรมการให้คะแนน3ท่านครับเอาครับเตะซ้ายมาครับ รวบแล้วตีครับ ทางด้านกระดูกเหล็กครับ สั่งฟ้าขวาคืนไปครับบล็อกได้ครับ หมัดไปหลุดแล้วตีเข่าครับโอ้โหถึงตัวแล้วตีครับแต่ยกนี้เริ่มเร่งแล้วครับทางด้านกระดูกเหล็ก
นิ่มก่อนเนี่ยยังไงก็ดีไซน์แผนได้ครับมาแล้วครับ
น้อยครับ ซ้ายมาครับ ขยับต่อตีครับ วงในโอ้ขึ้นคอได้ครับขึ้นคอได้ครับ ยีบได้ครับโอ้โหแม่แต่ตียังไม่ถนัดครับเตะหลุดแล้วโดนลงโทษครับสั่งฟ้า
ยังต้องหาจุดยูเทิร์นครับ วงในโอ้มาแล้วครับกระดูกเหล็ก จิ้มเข่าคืนครับ สั่งฟ้า กระดูกเหล็กเองก็ยังย่ามใจไม่ได้นี่ครับแม่หลุดแล้วโดนเลยครับแข้งขวาเสียบเข่าอีกทีครับ แม่มีลูกชัดเจนเหมือนกันครับยกนี้
ดูกันต่อครับ ก้าวขึ้นมาเตะครับเตะมาบวกหมัดคืนเลยครับ กระดูกเหล็กขวาไปหมัดขวาโอ้ยมีสุดครับแม่ดอกนี้ยังไงครับหมัดครับ ลัวไปทีเอาโดดคืนเหมือนกันครับแม่ยังเป๋อยู่ครับทางด้านกระดูกเหล็ก
โอ้เมาด้วยครับเมื่อสักครู่นี่โดนหมัดเต็มๆครับ เอาแล้วครับ โอ้สั่งฟ้าเนี่ยมีของครับอ้าว
ไปแล้วครับคลื่นสงบที่ไหนได้ครับ มีดิ้นมีเฮือกเหมือนกันครับดูครับแต่เป็นยกที่กระดูกเหล็ก ออกมาเริ่มเร่งเดินแล้วก็ทำได้ดีครับ แต่ไปโดนหมัดนี้เลยครับนี่ครับโอ้โห ต้องบอกว่าสุดเลยครับแล้วมีอาการเมาครับหลังจากนั้นครับ ภาพช้าครับเตะต่อยต้นๆนี่กระดูกเหล็กฉายอยู่ตัวเดียวครับ นี่ครับเตะขาไว้หมัดครับพยายามจะปิดเกมครับเจอศอกสวนขึ้นไป